หากมีการรวบรวมรายชื่อบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดตลอดกาลของโลก มันจะไม่สมบูรณ์เลย หากขาดชื่อของเซอร์ไอแซค นิวตัน กฎของนิวตันเชื่อมโยงกับเกือบทุกอย่างที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวัน พวกมันช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของรถยนต์ การลอยของลูกเบสบอล และเข้าใจว่าสิ่งต่างๆนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างไร แต่กระนั้นก็ยังมีด้านลับๆของนักวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ผู้นี้ รู้ไว้ใช่ว่าในคลิปนี้ครับ เราจะสำรวจประวัติศาสตร์บางส่วนของนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก ในด้านที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยกันมากนัก ในช่วงชีวิต แปดสิบห้า ปีของนิวตันนั้น เป็นธรรมดาที่จะมีช่วงเวลาที่เป็นจุดด่างพร้อยของชีวิต ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ร่วมสำรวจไปด้วยกันกับเราครับ จะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับประวัติย่อและด้านมืดของเซอร์ไอแซค นิวตัน ในช่วงวัย ยี่สิบ กว่าปี นิวตันนั้นก็ได้คิดค้นแคลคูลัส มันน่าทึ่งมากสำหรับลูกชายของชาวนาที่ไม่รู้หนังสือ เขาไม่เคยได้พบพ่อของเขาซึ่งเสียชีวิต สาม เดือนก่อนที่เขาจะเกิด นิวตันเกิดเมื่อวันคริสต์มาสปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ที่คฤหาสน์วูสทอร์ปในหมู่บ้านเล็กๆ เขตลินคอนเชอร์ของอังกฤษ เขาเป็นทารกที่คลอดก่อนกำหนดและตัวเล็กมาก จนทุกคนคิดว่าไม่น่าที่จะรอดชีวิต แม่ของเขาเล่าว่าสามารถเอาเขาใส่แก้วควอตซ์ซึ่งมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรได้ แต่เขาก็มีชีวิตเติบโตขึ้นมา เมื่อนิวตันอายุ สาม ขวบ แม่ของเขาแต่งงานใหม่และย้ายไปอยู่หมู่บ้านใกล้เคียง เพื่ออาศัยอยู่กับนักบวชผู้มั่งคั่ง นิวตันถูกทิ้งไว้ข้างหลังในความดูแลของยาย การถูกทิ้งครั้งนั้นทำให้ในใจของเขามีแผลเป็น เขาไม่ชอบพ่อเลี้ยงและไม่พอใจแม่ของเขาไปด้วย ความรู้สึกนี้ปรากฏในรายการสารภาพบาปของเขาเมื่อตอนอายุ สิบเก้า ถึงความไม่พอใจในวัยเด็กว่า ขอให้พ่อกับแม่สมิธรวมทั้งบ้านของพวกเขาถูกไฟเผาผลาญ นิวตันเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็น สนใจในเรื่องกลไกมากกว่าการหาเพื่อน เขาแกะสลักนาฬิกาแดดเมื่อตอนอายุ เก้า ขวบ เมื่ออายุได้ สิบสอง ปี เขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมในท้องถิ่น ลายเซ็นของเขายังคงอยู่ และพบเห็นได้ตามขอบหน้าต่างของโรงเรียน King's School ในปัจจุบัน หลังจากพ่อเลี้ยงเสียชีวิต แม่ของเขาพยายามให้เขาออกจากโรงเรียน เพื่อที่เขาจะได้เป็นชาวนา ซึ่งเขาไม่ได้อยากที่จะเป็น โชคดีที่ครูใหญ่โน้มน้าวให้แม่ของเขาส่งเขากลับไปเรียนได้สำเร็จ ที่ซึ่งเขาได้รับความรู้ที่จำเป็นในการเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ในฐานะนักศึกษาทุนซีซ่า ซึ่งเป็นทุนที่นักศึกษาต้องทำงานเพื่อแลกกับที่พัก อาหาร และค่าเล่าเรียน ในยุคนั้น การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยตั้งอยู่บนพื้นฐานแนวคิดของอริสโตเติล นักปรัชญาชาวกรีก แม้ว่าเขาจะศึกษาจากงานของคนโบราณ แต่เขาก็ได้ตั้งคำถามกับทฤษฎีเก่าแก่เหล่านั้น โดยเขียนลงในสมุดบันทึกเป็นภาษาละติน เขาค้นพบว่าทฤษฎีเก่าแก่เหล่านั้นมันไม่ถูกต้อง และเขาสาบานว่าจะหาความจริงผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างเข้มงวด นิวตันชอบศึกษาแนวคิดของนักปรัชญายุคใหม่คนอื่นๆที่ทันสมัยกว่าเช่น เดการ์ต และนักดาราศาสตร์เช่น โคเปอร์นิคัส กาลิเลโอ และเคปเลอร์เป็นต้น ปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เขาค้นพบทฤษฎีบททวินาม และเริ่มพัฒนาทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นแขนงหนึ่งของแคลคูลัส กาฬโรคได้ทำลายล้างยุโรป และจะฆ่าชีวิตผู้คนประมาณหนึ่งในสี่ของผู้คนในลอนดอน การแพร่ระบาดทำให้นิวตันต้องทำงานที่บ้านในวัยเด็กที่วูดครอฟไปเป็นเวลาอีกสองปี และเป็นสองปีที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าที่น่าทึ่งที่สุดของเขา เขาใช้ปริซึมเพื่อทดลองเกี่ยวกับแสงอาทิตย์ และพบว่าแสงสีขาวนั้นประกอบด้วยสีของรุ้ง ทั้งยังมีการหักเหที่ต่างกันในแต่ละสีอีกด้วย มันหักล้างความเชื่อในทฤษฎีของอริสโตเติลที่ว่าสีเป็นส่วนผสมของสีขาวและดำ การค้นพบอธิบายว่าทำไมภาพจากกล้องโทรทัศน์ที่ใช้เลนส์แก้วนั้นมันจึงไม่ชัดเจน เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้ นิวตันได้สร้างกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงที่ใช้กระจกแทนเลนส์ เพื่อแก้ปัญหาการคลาดสีของเลนส์แก้ว ทำให้ได้ภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การทดลองนี้ปลอดภัยกว่าการทดลองที่เขาใช้เข็มเสียบเข้าไปในเบ้าตา เพื่อดูว่าการเปลี่ยนรูปของลูกตาจะทำให้การรับรู้สีเปลี่ยนไปหรือไม่ ในสวนที่บ้านของครอบครัวนั้นมีต้นแอปเปิลปลูกอยู่ ต้นแอปเปิลที่มีชื่อเสียง ตำนานเล่าว่าขณะนิวตันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ มีลูกแอปเปิลหล่นลงบนหัวของเขา กระตุ้นให้เขาคิดถึงแรงโน้มถ่วง พลังที่ดึงสิ่งต่างๆลงมา แต่ไม่ได้มีหลักฐานบ่งชี้ว่าลูกแอปเปิลได้หล่นลงใส่ศีรษะของเขาจริงๆ แต่เขาได้ตั้งคำถามที่ช่วยปลดล็อกความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล แรงแบบเดียวกันอาจเกี่ยวข้องไปถึงดวงจันทร์ เขาให้เหตุผลว่าแรงนี้ทำให้ดวงจันทร์ยังคงโคจรอยู่รอบโลกแทนที่จะหลุดออกไป และเขาเชื่อว่าสิ่งนี้สามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ของเราในระบบสุริยะ คณิตศาสตร์ในขณะนั้นไม่ซับซ้อนพอที่จะอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุเหล่านี้ได้ ดังนั้นนิวตันจึงคิดค้นคณิตศาสตร์ในรูปแบบของตนเอง เพื่อใช้อธิบายในเรื่องนี้ และนั่นก็คือแคลคูลัส แต่ได้มีข้อพิพาทเกิดขึ้นเกี่ยวกับผู้ที่คิดค้นแคลคูลัสจริงๆ เมื่อนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันก็อตฟรีดไลนิชตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานของเขาเกี่ยวกับแคลคูลัสในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ แต่นิวตันได้อ้างว่าเขาได้ทำงานแบบเดียวกันนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นิวตันลังเลที่จะเผยแพร่แคลคูลัสของเขาต่อสาธารณะ เพราะเขากลัวข้อโต้แย้งและการวิพากษ์วิจารณ์งานของเขา และนิวตันจะโต้ตอบคนที่วิจารณ์งานของเขาอย่างรุนแรงเสมอ เมื่อไลนิชยื่นอุทธรณ์ต่อราชสมาคมในลอนดอน นิวตันก็ได้ใช้อำนาจในฐานะนายกสมาคมทำให้ราชสมาคมเข้าข้างเขา และได้มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งที่รายงานว่า นิวตันคือผู้ค้นพบแคลคูลัสที่แท้จริง และกล่าวหาไลนิชว่าเป็นคนหลอกลวง ซึ่งงานศึกษาชิ้นนั้นภายหลังได้พบว่าเป็นตัวนิวตันนั่นเองที่เป็นคนเขียนบทสรุปของงานชิ้นนี้ มันกลายเป็นความด่างพร้อยในชีวิตของนิวตันและไลนิชจนไลนิชเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับว่าทั้งสองค้นพบแคลคูลัสโดยไม่เกี่ยวข้องกัน และปัจจุบันได้รับการยกย่องร่วมกันว่าเป็นผู้เริ่มพัฒนาแคลคูลัส ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากโรคระบาดสิ้นสุดลง เขากลับไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อทำการวิจัยต่อไป เขาเป็นคนบ้างานจนบางครั้งก็ลืมกินข้าว เพียงสองปีต่อมา ในขณะที่ยังอยู่ในวัย ยี่สิบ กลางๆ นิวตันได้รับตำแหน่งหนึ่งในนักวิชาการที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ศาสตราจารย์คณิตศาสตร์แห่งลูเคเชียน ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเผยแพร่ผลงานชิ้นเอกของเขา หลักการทางคณิตศาสตร์ของปรัชญาธรรมชาติ มักเรียกง่ายๆว่า Principia หนึ่งในงานที่สำคัญที่สุดที่เคยเขียน นี่เป็นฉบับพิมพ์ครั้งแรกของเขาเอง ในงานนี้เขาอธิบายเรื่องความโน้มถ่วงสากล และกฎการเคลื่อนที่ สาม ข้อของเขา ข้อแรก อธิบายว่าวัตถุมีพฤติกรรมอย่างไรเมื่อไม่มีแรงกระทำต่อมัน จรวดจะอยู่เฉยๆ จนกว่าจะมีแรงกระทำ เช่นจากการจุดระเบิด กฎข้อที่สองบอกเราว่า ยิ่งวัตถุมีมวลมากเท่าใด ยิ่งต้องใช้แรงมากในการเคลื่อนที่ จรวดที่ใหญ่กว่าต้องใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นเพื่อเร่งความเร็ว กฎข้อสุดท้ายระบุว่าสำหรับทุกการกระทำย่อมมีแรงกระทำในทางตรงกันข้าม ก๊าซที่ไหลผ่านท้ายจรวดจะมีปฏิกิริยาเกิดแรงขับและผลักจรวดขึ้นสู่ท้องฟ้า นิวตันอาจถือเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยรู้จัก แต่แท้จริงแล้วเขามีส่วนในศาสนศาสตร์อย่างมาก นิวตันเชื่อว่าพระคัมภีร์ให้คำพยากรณ์แก่โลก เขาเชื่อว่าอโพคาลิปส์จะเกิดขึ้นในปี สองพันหกสิบ โดยมีความเห็นว่ามันอาจจะสิ้นสุดลง แต่ก็ไม่ได้จบลงเร็วนัก เขามองเห็นช่วงเวลาที่มีสงคราม และหายนะตามมาด้วยการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์ และการเริ่มต้นยุคใหม่อันศักดิ์สิทธิ์ ด้านศาสนาของเขานั้นถูกซ่อนไว้จากสาธารณชนเป็นส่วนใหญ่ งานเขียนทางศาสนาของเขาได้พบว่ามันมีมากกว่างานทางวิทยาศาสตร์เสียอีก นิวตันดูจะเป็นบุคคลที่ย้อนแย้งในตัวเอง เขาเป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนา แต่ก็มีมุมมองนอกรีตเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ โดยปฏิเสธความเชื่อเกี่ยวกับตรีเอกานุภาพในความเป็นพระบิดา พระบุตรและพระจิต เขาค้นพบกฎธรรมชาติที่ทำให้ดวงดาวเคลื่อนที่ แต่ยังเชื่อว่าเบื้องหลังแรงต่างๆที่ค้นพบนั้นถูกขับเคลื่อนด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และจัดระบบโดยพระผู้เป็นเจ้าในที่สุด อย่างไรก็ตาม พระเจ้าที่นิวตันพูดถึงอาจหมายถึงสิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ ที่เขายังไม่สามารถอธิบายได้ และมันอาจเปลี่ยนเป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังสามารถอธิบายสิ่งที่นิวตันทิ้งไว้เมื่อศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้ นิวตันยังมีอีกด้านที่เราไม่รู้จัก เขาใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีอย่างลับๆ ในการศึกษาการเล่นแร่แปรธาตุ เขาได้ค้นหาวิธีเปลี่ยนโลหะทั่วไปให้กลายเป็นทองคำ ต้นฉบับที่นิวตันเขียนได้พบสูตรที่คิดว่าเป็นขั้นตอนในการปรุงศิลาอาถรรพ์ในตำนาน แบบเดียวกับที่อยู่ในซีรีส์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ นักเล่นแร่แปรธาตุเชื่อว่ามันสามารถช่วยมนุษย์ให้บรรลุความเป็นอมตะได้ น่าเสียดายที่นิวตันอาจได้รับพิษจากปรอทจากการทำงานในห้องปฏิบัติการของเขาเอง การเงินของอังกฤษพังพินาศเพราะการปลอมแปลงและการลดปริมาณโลหะมีค่าในเหรียญ ซึ่งทำให้การเงินมีปัญหา นิวตันใช้ความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์เพื่อปรับปรุงความแม่นยำของการสร้างเหรียญ และได้เป็นปรมาจารย์ด้านโลงกษาปณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด นิวตันยังรับตำแหน่งพัสดีเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด เขาสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตนเอง ถึงขนาดปลอมตัวไปในบาร์เพื่อหาหลักฐาน จนดำเนินคดีกับผู้ค้าเหรียญ ยี่สิบแปด คนได้สำเร็จ และบางคนลงเอยด้วยการแขวนคอบนตะแลงแกง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า สมเด็จพระราชินีแอนแห่งอังกฤษทรงแต่งตั้งให้นิวตันเป็นอัศวิน ระหว่างการเสด็จเยือนมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ทำให้เขาคือเซอร์ไอแซคนิวตัน ผู้ชายซับซ้อนที่สันโดษ นิวตันไม่เคยแต่งงานหรือแม้แต่เกี่ยวข้องเชิงชู้สาวกับหญิงใดๆ เขาใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตทุ่มเทให้กับงานของเขา โดยแลกกับเวลาอื่นๆทั้งหมด นิวตันเสียชีวิตในขณะหลับไหล เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด พิธีศพของเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่เทียบเท่ากษัตริย์ เขาถูกฝังไว้ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ เช่นเดียวกับกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษ นิวตันยังคงมีอิทธิพลต่อนักวิทยาศาสตร์มาตลอด แม้จะผ่านมากว่า สามร้อย ปีแล้ว แต่หากถามว่าใครคือนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังคงต้องมีชื่อของเซอร์ไอแซค นิวตันอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน